สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่นะครับวันนี้มีความเข้มข้นต่อเนื่องเรื่องการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดง
ค่ะ
รวมทั้งเมื่อวานนายกรัฐมนตรีก็แถลงช่วงเย็นๆก็ประกาศบอกว่ามีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารทำนองที่ว่ารัฐบาลจะไปสลายการชุมนุมบิดเบือนว่าการชุมนุมเป็นการชุมนุมโดยถูกต้องตามกฎหมายสันติ ซึ่งนายกก็อ้าง คำวินิจฉัยของศาลแพ่งว่าเป็นการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เมื่อวานนายกก็แถลงข่าวตอน 16:20 น.สาระสำคัญก็พยายามจะอธิบาย เรื่องของรัฐบาลใช้กฎหมายความมั่นคงและข้อกำหนดต่างๆโดยที่ได้ส่งศาลแพ่งศาลแพ่งก็มีคำวินิจฉัย ว่ารัฐบาลสามารถใช้กฎหมายได้เองตามสิทธิ์อยู่แล้วไม่ต้องใช้สิทธิ์ทางศาล ขณะเดียวกันบางส่วนผู้ชุมนุมก็บิดเบือนกระจายข่าวไปทำนองที่ว่ารัฐบาลจะสลายการชุมนุมและการชุมนุมเป็นการชุมนุมแบบชอบธรรม ซึ่งรัฐบาลก็ยืนยันบอกว่าไม่ได้สลายการชุมนุมและการชุมนุมเนี่ยเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายเมื่อวานคุณวิสิทธิ์ก็บอกนะครับ
ผมกำลังเรียนให้ทราบไงครับว่า ขณะนี้ผมส่งกำลังเข้าไปที่สี่แยกราชประสงค์เพื่อบังคับใช้กฎหมายตามที่ ศาลได้วินิจฉัยเอาไว้เมื่อวาน
คือหมายถึงว่าถ้ามีความจำเป็นต้องเข้าควบคุม
ส่งกำลังไปนี่คือถ้าเกิดฝ่าฝืนถ้ามีการปะทะนี่ต้องออกพรกไหมคะ
อย่าไปคาดการไกลไปกว่านั้นเลยครับเดี๋ยวจะทำให้พี่น้องตระหนกตกใจเรียนยืนยันว่าจะทำเท่าที่เป็นความจำเป็น แก่สถานการณ์
แนวทางในการ